สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับช่อง Wiphavan Mam นะครับพาชมบรรยากาศนะครับ ยอดเขานะครับผม วิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เราอยู่กันที่โรงเตี๊ยมเขาค้อนะครับผม นี่บรรยากาศแบบ วิวภูเขานี่สุดลูกหูลูกตากันเลยนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับคือยอดเขาตัดนะครับผมถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้นะครับเราจะเห็นนะครับวิววัดผาซ่อนแก้วนะครับผมที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ก็บรรยากาศดีนะครับวันนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะครับพอดีผมและคุณแหม่มนะครับ มาทานอาหารกันนะครับที่โรงเตี๊ยมเขาค้อตรงนี้นะครับผม ก็ อาหารอร่อยนะครับบรรยากาศวิวเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ที่สีขาวๆอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือ วัดผาซ่อนแก้วนะครับผมตรงด้านนู้นนะครับวิวสวยมากๆเลยนะครับผมเมื่อวานเรามีโอกาสได้ไปแล้วนะครับผมก็ วิวเนี่ยแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับวิวสวยนะครับผมมาตอนเย็นก็ได้อากาศดีมากๆเลยสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะพี่นัทและสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ เราอยู่โรงเตี๊ยมเขาค้อนะคะ หรืออีกชื่อนึงพี่นัทจำได้ไหมคะ ตั๊กม้อคอฟฟี่ค่ะ
ตั๊กม้อนะครับตักหมอคอฟฟี่นะครับตรงด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็คือโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะคะ
ใช่ครับโรงเตี๊ยมสุขอบฟ้านี่เองนะครับอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะครับผมตั้งอยู่เขาเรียกว่าหลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่อยู่ข้างบน
เราต้องขึ้นเขามาอีกนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยเรามองเห็นเมื่อกี้พี่นัทให้คุณผู้ชมดูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะเห็นด้านหลังนะคะของพระพุทธเจ้าพระห้าพระองค์นะคะ
ห้าพระองค์ใช่ค่ะ
ก็จะอยู่ด้านนี้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นวิวเขาสวยๆค่ะ
นี่เมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมชมนะครับวิวเขาแบบนี้ครับโอ้โหแบบว่าสวยมากเลยนะคะน้องแหม่มแบบว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเห็นน้องแหม่มใส่เสื้อหนาวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หนาวมาก
<laughs> หนาวมากไม่สามารถจริงๆค่ะ
ตรงนี้หนาวมากจริงๆนะครับพี่นัทก็ต้องใส่เหมือนกันครับนี่
ใช่ <chuckles> ปกติพี่นัทเป็นคนชอบอากาศเย็นนะคะแต่ที่นี่ไม่ไหวเลยค่ะก็คือหนาวมากนะคะหนาวปากสั่นนะพี่นัทชอบบอกว่าหนาวปากสั่นนะคะก็อากาศดีนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบอากาศเย็นนะคะตรงนี้เหมาะมากๆเลยใช่ค่ะ
<laughs> เหมาะมากๆเลยใช่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวิวที่เราจะ
โอ้
มองเห็นภูเขาลูกใหญ่
ใช่ครับยอดเขาตัดนะครับเมื่อกี้บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับผมโอ้วิวแบบสวยมากๆเลย
มากๆนะคะ ใช่ค่ะ
และนี่คือในภายในโรงเตี๊ยมนะครับหรือสำนักอะไรนะคะน้องแหม่ม
สำนักตั๊กม้อ <laughs> เขาไม่มีคำว่าสำนัก <chuckles>
ตั๊กม้อนะครับเคย ดูหนังจีนไหมเปล่าคะเคยดูหนังจีนไหม
เคยดูค่ะแต่เขาไม่ได้เรียกสำนักนะ
มาฝึกวิทยายุทธกัน
ใช่ เป็นตั๊กม้อคอฟฟี่นะคะ
ตักหมอคอฟฟี่นะครับ
โซนนี้เขายังไม่ได้เปิดนะคะคุณผู้ชมก็คือเขาจะให้ทานข้างบนนะคะ2จุดนะคะตรงนี้ก็เหมือนแบบว่าให้มาถ่ายรูปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศกัน
ภายในกันเลยนะคะ
ใช่แต่ว่าของเราเนี่ยก็คือทานอิ่มไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่ได้ทำคลิปตอนก่อนทานให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะว่าหิวมากนะคะก็เลยต้องรีบมาทานก่อนนะคะนี่เขาบอกว่าเปิดให้บริการช่วงเย็นนะคะพี่นัท
อิ่มไปแล้วใช่ไหม นี่ช่วงเย็นครับโอ้โหช่วงเย็นถ้ามาทานกันตอนมืดๆเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
น่าจะหนาวนักนะ
วิวสวยมากเลยด้วยอากาศก็จะเย็นมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ่ายรูปให้หน่อยนะคะวิวนี้เขาจะเปิดให้บริการช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ซึ่งช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะให้ทานอยู่ข้างบน นะคะอยู่ข้างบนด้านนี้
ได้เดี๋ยวพาไปดู
จุดนี้เลยนะคะ เมื่อกี้เราก็มาทานตรงนี้นะคะ
ทานตรงนี้
เรามาทานตรงนี้ เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้โหวิวนี้สวยมากน้องแมม
ใช่ค่ะวิวนี้พี่น่าถ่ายแบบหรือยังตรงนี้ วิวสวยมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะแล้วพาคุณผู้ชม ลงไปห้องน้ำข้างล่างด้วยเนาะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้ามาชมบรรยากาศภายในก่อน เราก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นเหมือนภัตตาคารจีนเนาะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราสามารถมาทานข้างในได้เพื่อถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะโอ้โหวิวดีมากๆเลย
ใช่
เขามีกาแฟด้วยนะคะน้องแมม
สวย ค่ะเพื่ออยากกินเหรอ
มีกาแฟอยู่ตรงนู้นด้วย
มีกาแฟด้วยใช่ไหมตรงไหนอะด้านนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่นัทลองกินไหมล่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่พาไป
ได้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปข้างหน้าด้วยเนาะพี่นัทเนาะ
ใช่
นี่เขามีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
ไอศครีมก็มีนะคะเยอะมากโอ้น้องหมาตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็
ว้าว
<laughs>
นี่พี่นัทเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปข้างหน้ากันก่อนนะคะไปทางไหน
เออ
ตรงนู้นเหรออุ๊ยน้องหมา
น้องแมมจับเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวน้องไม่รักแหม่มค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซน coffee เนาะ coffee
กาแฟ คอฟฟี่
โอ้โหสวยมากค่ะพี่นัทอยู่ตรงมุมนี้เลยดีกว่า เขาเข้าได้ทางด้านไหนบ้างคะพี่นัททางนี้ปะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าข้างหน้าเลยค่ะน้องแมม
ข้างหน้านี้เนาะ
นี่ค่ะ
พี่นัทไม่อยากถ่ายรูปข้างหน้าด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
พาไปถ่ายข้างหน้าด้วย นี่ค่ะ
นี่เราออกมาด้านหน้าแล้วนะครับผม
ใช่แล้ว
รถเราก็จอดตรงนี้เลย
แล้วเราจอดตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้
<laughs> จอดหน้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือปรมาจารย์ตั๊กม้อนะครับ
เหรอคะพี่นัทเอานั่งอยู่
ใช่ค่ะ
ข้างล่างปรมาจารย์ดีกว่า <chuckles> พี่นัทนี่ตื้อโป๊ยไก่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าซินเจีย ยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
ใช่ค่ะซิเจยุอีซินี่ว่าใช่ เดี๋ยวนัดถ่ายมุมไกลให้นะคะ
ได้ค่ะ
ว้าว ว้าวนี่น้องแหม่มอยู่หน้า ตั๊กม้อนะครับ
ค่ะ
ยืนอยู่ข้างหลังนี่คือเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
<chuckles> ใช่ โอ้โห มุมเขายาวไปถึงนู้นเลย
อันนั้นคือขงเบ้งนะครับ
ไหนคะพี่นัท
นี่ขงเบ้ง
อ๋อเนี่ยเหรอหงเบ้ง ไกลไปหรือเปล่าคะพี่นัท
ได้อยู่ค่ะ
ได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกาแฟไหม
มีตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับน้องแหม่ม
ข้างใน ใช่อ่ะแบบอยู่ตรงนี้พี่นัทถ่ายรูปให้ด้วย ได้กินอะไรแบบร้อนๆไหมคะ เอาไหม เพราะว่าเราเดี๋ยวไปชมเมนูก่อนนะคะ ว่าเขามีเมนูอะไรบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนนะคะ ตั๊กม้อคอฟฟี่ นะคะ ตรงนี้จะเป็นตั๊กม้อคอฟฟี่
โอ้โห ก็มีพวกกาแฟนะโอ้โหนมเค้กค่ะน้องแหม่ม
ไหนคะ
นมเค้กค่ะ
ขนมเค้กใช่ไหมคะ โอ้โห มีหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะโอ้ น่ากินไปหมดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
น้องแหม่มวิวดีด้วยนะคะ
ที่นั่งค่ะ
มีชาด้วยนะคะน้องแหม่มเนี่ย
อ๋อมีชาด้วยเหรอคะ ขอชมก่อน เหลียง เหลียงซานยอดน้ำค้าง
โอ้โหชื่อเหรอคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
เหลียงซาน
เหลียงซานยอดน้ำค้างสรรพคุณลดอาการท้องผูกช่วยแก้เบาหวานช่วยลดกลิ่นปากลดคอเลสเตอรอลดื่มแล้วสุขภาพแข็งแรงก็คือตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
เป็นอูหลง
ถุงทองนี่ถุงทองนี่เหลียงซานนะคะ
อ๋อนี่ถุงทอง <chuckles> ใช่ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม ถุงสีทองเนี่ยก็คือ เหลียงซาน ตรงนี้จะเป็นอู่หลงก้านอ่อน
พี่อยากกินหมื่นลี้ค่ะข้างล่างเนี่ยค่ะ
หมื่นลี้ โอ้โห นี่นะคะหมื่นลี้
เนี่ยค่ะ
ชาหอมหมื่นลี้นะคะ
โอ้โห
ช่วยขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคเบาหวาน
ว้าว
โรคมะเร็งช่วยลดแบคทีเรียในช่องปาก อันนี้ต้องจิบชาแบบนี้นะคะ แก้วแบบนี้เลย บรรยากาศพี่นัทถ่ายรูปให้แบบไหนค่ะ อ๋อพี่นัทแบบ
โอ้โหน้องแมมน้องแมมนั่งตรงนี้สิคะ
ค่ะ แบบเข้าใจแล้วตอนแรกแบบ ไม่แน่ใจตรงไหนคะตรงนี้เหรอ
แมมนั่งตรงนี้ ตรงนี้ วิวสวยมาก
ตอนแรกแบบไม่แน่ใจก็คือตรงที่เราทานข้าวอ่ะตรงนั้นจะเป็นโรงเตี๊ยม
ใช่ค่ะ
โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าแต่ตรงนี้คือตั๊กม้อคอฟฟี่ก็คืออยู่ที่เดียวกันอ๋อใช่ใช้่
อืม อยู่ด้วยกันโอ
<chuckles> อยากกินกาแฟหรือเปล่า หรือว่าเย็นแล้ว <chuckles> เย็นแล้ว
เย็น
<chuckles> ค่ะงั้นเดี๋ยวเราออกมาตรงนี้กันนะคะ
อ๋อเขามีตรงนี้เหรอคะน้องแมม
ใช่ออกไปด้านนี้ด้วย
โอ้โห
เนี่ยค่ะ มุมเมื่อกี้ที่เรา
ตรงนี้ ตรงนี้เหรอคะ
ใช
ตรงนี้จะเป็นป่ระตูไม่น่าใช่นะ <laughs> พาพี่นัทออกมาน่าจะเป็นหน้าต่างเขานะคะ <laughs> อันนี้น่าจะหน้าต่างเขาค่ะน้องแมม
<laughs> จริงเหรอ จริงเหรอคะเอาเขาเปิดไว้ <laughs> นี่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านี่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าแต่อันนี้เป็นตั๊กม้อคอฟฟี่
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ
นี่ เขาเขาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะน้องแมม
เขาอยู่ติดกันเลยที่เดียวกัน แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะคะคุณผู้ชมจะมาห้องน้ำเราก็ลงไปข้างล่างนู้นเลยนะคะแล้วก็วิวสวยๆก็จะอยู่ด้านนี้โอ้โหพี่นัทคะวิวภูเขานะคะสวยงาม
อืม โอ้โหนี่เราอยู่ข้างบนใช่ไหมคะน้องแมม
ถ่ายรูปก่อน ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปด้านนู้นกันโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยม
ด้านนู้นใช่ไหมคะ โอ้โห
นี่พี่นัทสไตล์แบบจีน ปะ
ไป ไปถ่ายอึ้งยงดีกว่า
อันนี้มาจิบกาแฟตรงนี้ได้เลยเหรอคะน้องแมม
ใช่ค่ะพี่นัทจะมาจิบกาแฟยามเช้าก็ได้นะตรงนี้เลย
เนี่ยครับ ใช่ครับพอมาจิบกาแฟนั่งดูวิวตรงนี้โอ้โห
โอ้โห วิวสวยมากเลยค่ะ
วิวแบบอลังการมากๆเลยนะครับ
ถูกต้อง
โอ้โหเนี่ยครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้เลย
ใช่แล้วนู่นวิวเขา
แบบว่าบรรยากาศแบบว่าสบายๆนะครับ
โอ้ยพี่ได้ถ่ายรูปนี้ด้วยตรงนี้สวยมากพี่ได้ถ่ายรูปแบบ เฉพาะก่อน ให้เห็นข้างล่างนิดนึงก็ได้นะคะโอเคแบบนั่งทานตรงนี้ หม่อมก็จะยืนตรงนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทางโรงเตี๊ยมนะคะโรงเตี๊ยมจะอยู่ทางนู้นค่ะ
เข้าโรงเตี๊ยมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แทนแทน
<laughs>
<chuckles>
น้องแมมยืนตรงนี้ทีนึงสิคะ เดี๋ยวพี่นัทอยากให้น้องแมมเห็นวิวเขาตรงนี้
ได้ค่ะ
โอ้โห โอ้ทางนี้ก็มีวิวนะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ แต่เป็นแบบ กระจกปิด
กระจกปิดใช่ไหมครับ
ใช่ กระจกปิดแต่ว่าแบบว่ามันก็อุ่นดีนะพี่นะ
อุ่นดี
เนาะ ตรงนี้จะอุ่นดีแล้วก็ออกมาข้างนอกด้วยอีกมุมหนึ่งอ่ะพี่นัทถ่ายตรงนี้ให้แหม่มด้วยนะ
โอ้น้องแหม่มยืนตรงนี้นั่งนั่งลงเก้าอี้เลยค่ะ
ตรงนี้นะมานั่งตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห นี่เราอยู่กันที่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะครับหรือตั๊กม้อนั่นเองนะครับ
ใช่เขาอยู่ติดกัน
ใช่ครับ
ตรงนี้คือโรงเตี๊ยมอ่ะพี่นัทถ่ายเฉพาะรูปเขาเนี่ยด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมจะเป็นโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า และขวามือคือตั๊กม้อคอฟฟี่ นะคะตั๊กม้อคอฟฟี่เขาค้อ
ใช่ค่ะโอ้หินมัดผาซ่อนแก้วใกล้เลยนะครับตรง่นี้นะครับ
นี่ค่ะ ใช ก็คือเลยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
อีกนิดเดียวเองนะครับตรงนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปบรรยากาศข้างล่างให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะที่ตอนที่เราอยู่ตรงเจดีย์ตรงนั้นพี่นัทจำได้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มองขึ้นมาข้างบนนี้เราก็เห็นตรงนี้คือเฮ้ยเขายังอยู่กันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เราเห็นโอ้ ตรงนี้คืออะไรโอ้น้องแหม่มมองเขาลูกที่ข้างหน้าเรานะครับแล้วน้องแหม่มมองเขาลูกข้างหลังนี่ครับ
ค่ะ
มันเป็นเวิ้งเขาแบบสุดลูกหูตาไปถึงสัน่เขาตรงนั้นนะครับเห็นชันมากเลยเห็นไหม
ใช ใช่โอ้โห ให้คุณผู้ชมเห็นรอบๆเลยนะคะคือภูเขาที่นี่เยอะจริงๆเนาะพี่นัทเนาะมันเป็นแบบเนินอะเนาะพี่นัท
โอ้โห ใช่ครับแล้วแหม่มมองข้างหลังนะเห็นไหมคะเนาะเป็นเขาสูงเลยนะครับเป็นสันเขาสูงเลย
ค่ะค่ะ ใช่ เนี่ยค่ะด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นทางด้วยเนาะอันนี้จะเป็นทางขึ้นมานะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วเราจะสังเกตว่าด้านขวามือแล้วก็เลื่อยไปให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะว่าที่เขาค้อเนี่ยถนนตัดผ่านภูเขา ใช่ไหมคะพี่นัทที่เราขึ้นลงขึ้นลงอะนะคะเป็นแบบเนินนะคะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะมีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบนัดออนทัวร์นะคะขอตัว
ใช่ค่ะ
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับน้องแหม่มขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ